สวัสดีครับผมนายคณินธนานะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง WALLTERFALL MODEL นะครับ การขอ Requirement จากลูกค้าโดยตรงนะครับ โดยหลักการทำงานของ การขอ Requirement นะครับ ก็ แบ่งออกได้เป็น 4 ประเภทนะครับ ได้แก่ 1 นะครับ การ Meeting นะครับ การ Meeting ก็คือการคุยลูกค้าที่มีความรู้และประสบการณ์ทางด้านการเขียนโปรแกรม การออกแบบแล้วก็ การใช้งาน โดยตรงนะครับ โดยที่ลูกค้ากลุ่มนี้จะเป็นการคุยที่สะดวกสบายมากที่สุดนะครับ เพราะว่า ลูกค้านั้นจะสามารถให้ requirement ออกมาได้ตรงตามความต้องการของตัวเองมากที่สุดนะครับ แล้วก็พวกเราก็ไม่ต้องไป แก้ไข requirement มากมายอะไรนะครับ ต่อไปเป็น prototyping ครับ โดยที่ลูกค้ากลุ่มนี้จะสามารถ ใช้งาน โปรแกรมได้นะครับ แต่ว่ายังไม่เข้าใจในระบบของการออกแบบแล้วก็การเขียนโปรแกรมนะครับ พวกเราก็เลยต้องทำการ ออกแบบ โปรแกรมให้ลูกค้าดูนะ เพื่อให้ตรงต่อความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะครับ ต่อไปเป็น informal use case analysis นะครับ ก็คือ ลูกค้านั้นจะไม่มีความรู้ในส่วนของการใช้งานโปรแกรม การออกแบบแล้วก็การเขียนโปรแกรมนะครับ ในส่วนนี้พวกเราจะต้องทำการอธิบาย ให้ลูกค้าฟังทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน การยกตัวอย่าง ของการใช้งานแล้วก็การเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจมากที่สุด แล้วก็เพื่อเป็นผลประโยชน์ต่อการ รับ requirement จากลูกค้านะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการขอ requirement ยากที่สุดนะครับ เพราะว่าจะต้องใช้เวลาระยะเวลาในการคุยงานยาวนานนะครับ ต่อไปก็เป็น documenting requirement นะครับ ก็คือ เป็นมาตรฐานของสำนักงานต่างๆ ที่ เป็นสำนักงานของลูกค้านะครับ โดยพวกเราก็ต้องศึกษา มาตรฐานของสำนักงานที่ลูกค้าทำงานอยู่นะครับ เพื่อให้ รูปแบบของงานออกมาตรงตามความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะครับ ต่อไปก็เป็นการขอ requirement จากลูกค้านะครับ โดยพวกเราจะใช้หลักการของ prototyping นะครับ ก็คือลูกค้ามีความ สามารถในการใช้เว็บ หรือว่ามีความเข้าใจในการใช้เว็บแอปพลิเคชันนะครับ แต่ว่ายังไม่มีความสามารถ ในด้านการออกแบบหรือว่าการเขียนโค้ดนะครับ พวกเราก็เลย ทำการร่าง รูปแบบของเว็บไซต์ออกมาให้ลูกค้าดูเพื่อ ให้เข้าใจตรงกันว่าพวกเราจะทำอย่างนี้ แล้วก็ลูกค้าก็มีความ รู้สึกว่าโอเคกับงานที่เราออกแบบนะครับ ในรายละเอียดที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ 1. ชื่อเว็บไซต์นะครับ 2. โฆษณาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ โดยโฆษณาก็จะสามารถ เปลี่ยนโฆษณาได้ตามจุดดำๆนะครับ โดยที่ลูกค้าสามารถ นำโฆษณามาใส่ได้เองนะครับ ต่อไปเป็นหมวดหมู่สถานที่นะครับ หมวดหมู่สถานที่ ลูกค้าต้องการให้มี 3 หมวดหมู่ได้แก่หมวดที่ 1 วัด หมวดที่ 2 ผจญภัย แล้วก็หมวดที่ 3 ธรรมชาตินะครับ และเมื่อ คลิกเข้าไปในหมวดหมู่ที่ 1 นะครับ หมวดหมู่พวกนี้สามารถคลิกเข้าไปได้นะครับ โดยหมวดหมู่ที่ 1 เมื่อคลิกไปแล้ว หรือว่าหมวดหมู่ที่ 2 คลิกไปแล้วครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ โดยหน้าตาของหน้านี้ก็คือแสดงชื่อหมวดหมู่ที่เราคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว ในหมวดหมู่นั้นนะครับ ก็จะมีหลายสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เพื่อให้ ลูกค้าหรือว่า user ที่มาใช้งานเว็บของลูกค้านะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาสถานที่ท่องเที่ยวอันไหนนะครับ เมื่อ ผู้ใช้งานของเว็บไซต์นะครับ มา ทำการเลือกสถานที่ท่องเที่ยวเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีชื่อของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็รายละเอียด แล้วก็รูปภาพต่างๆของ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วเมื่อทำการคุยเสร็จแล้วพวกเราก็ทำการเซ็นเอกสารเพื่อให้ ลูกค้ายืนยันว่าการขอ requirement นี้เป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ